เมื่อคราวที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นทุรกันดารมีสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงพบเห็นและตระหนักถึงอย่างที่สุดก็คือผู้พิการทางขาทรงเห็นความทุกข์ยากของคนพิการขาขาดที่ยากไร้ที่ไม่สามารถเข้ารับบริการขาเทียมจากภาครัฐได้ สมเด็จย่าจึงได้พระราชทานความช่วยเหลือและสนับสนุนให้ก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมขึ้นเพราะเห็นว่าแพทย์ไทยสามารถประดิษฐ์ขาเทียมเองได้ อย่าไปเอาเงินที่เขามาเอาที่ฉัน รับสั่งประโยคนี้ของสมเด็จย่าได้กลายเป็นอุดมการณ์ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีตั้งแต่เริ่มแรกจวบจนปัจจุบันมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจดทะเบียนก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีสำนักงานแรกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยทุนจดทะเบียนส่วนพระองค์มูลนิธิขาเทียมแห่งนี้นับเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ต้องพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงตลอดจนอุปสรรคต่างๆที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการแบบไม่ได้แสวงหากำไรแต่เป็นหน่วยงานที่มุ่งสร้างประโยชน์แก่สังคมและเป็นองค์การที่ไม่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐแต่อาศัยเงินบริจาคจากประชาชนผู้สนับสนุนตลอดการดำเนินงานของมูลนิธิทางมูลนิธิขาเทียมประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยน้ำพระทัยของสมเด็จย่าและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ทรงร่วมก่อตั้งมูลนิธิโดยทรงมีพระเมตตาต่อคนพิการที่ยากไร้และมีพระวิริยะอุตสาหะในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ที่ออกไปให้บริการประชาชนตามจังหวัดต่างๆปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์สืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จย่าด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาจากพระบรมวงศานุวงศ์มูลนิธิขาเทียมจึงประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติมีคนพิการขาขาดทุกเชื้อชาติศาสนาเดินทางมาขอรับขาเทียมจากมูลนิธิอยู่เสมอนับตั้งแต่วันก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันมูลนิธิขาเทียมของสมเด็จย่าได้ช่วยเหลือผู้พิการขาที่ยากไร้และสร้างคุณประโยชน์แก่สังคมไทยมาแล้วกว่า ยี่สิบเก้า ปี